อ่ะพี่ลูกหมีขาเป็นอย่างไรบ้างความคืบหน้าหลังจากที่
ค่ะ ค่ะ
เราชนะ
ค่ะก็ศาลพิพากษาตัดสินว่าเราชนะนะคะในวันที่ 12 มิถุนายน คดีผิดสัญญาเงินกู้นะคะคือจำเลยเนี่ยต้องชำระเงินให้เราประมาณ 2,600,000 กว่าบาทนะคะก็มีเวลา 30 วันค่ะที่ต้องชำระเงินนะคะซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไป ระยะเวลาหนึ่งและเหลืออีก 10 กว่าวันนะคะถ้าจำเลยไม่ติดต่อมาเนี่ยเราก็จะดำเนินคดีไปที่กรมบังคับคดีเรื่องของการยึดทรัพย์นะคะตรวจสอบทรัพย์สินนะคะแล้วก็ในลำดับต่อไปเนี่ยถ้าเกิดไม่มีทรัพย์สินให้ยึดอีกเนี่ยก็ต้องเป็นบุคคลล้มละลายก็คงจะ ทำธุรกรรมอะไรต่างๆยากขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่ส่วน คดีฉ้อโกงนะคะศาลก็รับ ประทับตารับคำฟ้องแล้วว่าคดีมีมูลอันนั้นก็เป็นคดีฉ้อโกงเป็นคดีอาญาค่ะส่วนวันจันทร์ที่ 30 เนี้ยก็เป็นคดีหมิ่นประมาทที่ลูกหมียังต้องไปสืบพยานกันอยู่นะคะคดีหมิ่นประมาทเนี่ยก็จะมีจำเลยอยู่2ท่านนะคะก็คือสามีและภรรยาหมิ่นประมาทเราค่ะก็
ทีนี้ผ่านมาเกือบ 20 วันแล้วยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังไม่ได้รับการติดต่อจากจำเลยเลยแล้วก็ที่เห็นว่าจำเลยบอกจะจ่ายเงินค่าให้กับทนายกุ้งทนายเดชา 3,000 ก็ไม่ได้จ่ายนะคะที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะตั้งแต่ต้น
อืม และณตอนนี้นะคะหลังจากนี้พี่ลูกหมีต้องทำยังไงต่อในรูปของคดีอะ
ในรูปของคดีก็คือเนี่ยค่ะรอให้ครบ 30 วันค่ะแล้วเราก็เตรียมยื่น ไปที่กรมบังคับคดีอะค่ะก็เตรียมกันทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแต่มันจะมีคดีที่เพิ่มขึ้นอีกเราก็คงจะฟ้องเรื่องของแจ้งความเท็จนะคะหรือเบิกความเท็จเพราะจำเลยเคยบอกตลอดตั้งแต่ต้นว่าลูกหมีให้เซ็นกระดาษเปล่านะคะมันไม่ได้เป็นความจริงเพราะจริงๆเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเรามีหลักฐานตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่ทำสัญญาตั้งแต่วันที่2 มีนาปี 67เรารู้ไงคะแต่ว่าจำเลยก็พยายามโพสต์หรือ พูดอะไรมากมายมากมายจริงๆที่แบบดูไม่ได้เป็นความจริงค่ะก็ต้องฟ้องแจ้งความเท็จไปค่ะอันนี้ก็เป็นคดีอาญาค่ะ
ณตอนนี้สภาพจิตใจของพี่ลูกหมีเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็คือ ใจมันหายไปตั้งนานแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เงินคืนแน่ๆเลยเพราะว่า มันมีเจ้าหนี้ท่านอื่นๆที่ฟ้องไปนะคะอย่างคดีฉ้อโกงของคุณอ้อมพัชมนอย่างเงี้ยค่ะก็ศาลก็รับฟ้องแล้วก็เป็นคดีฉ้อโกงแล้วก็มีคนอื่นๆอีกที่มาบอกกล่าวกับเราเยอะแยะเลยว่าเขาติดเงินคนอื่นเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าเขาก็คงไม่มีเงินจริงๆนั่นแหละถึงไม่จ่ายเราเพราะเงินจำนวน2 ล้านน่ะมันก็ไม่เยอะสำหรับตระกูลเขากับคนที่เขาเคยพูดว่าเขารวยมากๆมีที่ดินเยอะแยะมากมายอะค่ะซึ่ง แต่เขาไม่อยากพูดเหมือนบ่ายเบี่ยงแล้วก็ยื้อเวลาในการดำเนินคดี และถ้าเกิดเขาอุทธรณ์เรามาอีกก็เป็นอีก1 ปี แต่ว่าคดีจริงๆอ่ะมันง่ายมากมีเงินก็จ่ายแต่ว่าเราเจอคนพิเศษก็คือเขาไม่ยอมจ่ายแล้วก็ยังอยากจะสู้ต่อไปเราก็บอกตั้งแต่ต้นว่าเราก็จะเต็มที่ทุกในเมื่อเราตัดสินใจที่จะตั้งแต่แจ้งความแล้วแล้วก็ดำเนินคดีต่อศาลแล้วและผลก็ออกมาแล้วเราก็ทำเต็มที่เพื่อความยุติธรรมของเราและเงินอันบริสุทธิ์ของเรา ที่เราแบบเก็บมาค่ะก็เต็มที่ต่อไปค่ะ
ในสิ่งที่คาดหวังยังรู้สึกว่าเราจะได้เงินก้อนนี้คืนไหมคะ
คาดหวัง จริงๆเลยก็ สิ่งสุดท้ายที่คาดหวังนะคะ ทางสามีต้องออกมาช่วย ถ้าเกิดสามีไม่ออกมาช่วยเนี่ยก็คงไม่ได้เงินนะคะแล้วก็จำเลยก็คงจะต้องอาจจะดำเนินคดีต่อไปอาจจะมีติดคุกหรือเปล่าอันนี้ก็ตามรูปคดีไปเลยค่ะอันนี้ก็คงเป็นสิ่งสุดท้ายโค้งสุดท้ายและ แบบดอกสุดท้ายและที่เราหวัง แต่ว่าการดำเนินคดีของเราก็จะมีอีกนะคะว่าการที่จำเลยโอนเราโอนเงินให้จำเลยแล้วเนี่ยจำเลยได้โอนเงินไปให้บุคคลอื่นๆเยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือรับเงินจากโจรนะคะใช่ซึ่งเดี๋ยวก็ดูดำเนินต่อไปเอาให้ถึงที่สุดค่ะ
ความรู้สึกพี่ลูกหมีเป็นยังไงวันที่ศาลตัดสินออกมาแต่ว่าจำเลยก็ดันมาโพสต์เหมือนแบบเย้ยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็นั่นก็คือนิสัยของจำเลยค่ะชินแล้วค่ะในการที่เขาทำแบบนี้หรือเขาพูดแบบนี้ซึ่งก็ คิดว่าชีวิตก็คงชีวิตเขาเนาะ <laughs> ก็คง
ติดใจไหมคะอย่างเงี้ยติดใจไหมคะ
ไม่ได้ติดใจค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของทัศนคติกับการศึกษาหรือว่าอาจจะมีผลในเรื่องของสมองหรืออะไรต่างๆค่ะว่า ทานยาเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าจิตอ่อนไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเข้าใจได้แล้วก็เป็นเรื่องของภูมิตั้งแต่เหมือนอาจจะแบบตอนเด็กๆเป็นอะไรภูมิหลังอะว่า ชีวิตเกิดขึ้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้
ค่ะ จริงๆไม่ได้โกรธนะคะไม่ได้โกรธเพราะบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าให้พูดความจริงแล้วก็ให้มาเคลียร์กันนะคะใช่แต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่เคลียร์นะคะคือมีเงินก็บอกมีเงินไม่มีก็บอกไม่มีแต่อย่ามาสร้างภาพเพราะว่ายิ่งเลยเวลาเลยเถิดไปเนี่ยเลยเถิดไปเนี่ยชีวิตเขาก็จะดูแย่ลงนะคะก็คงอาจจะ มันก็น่าจะอยู่ยากมากขึ้นนะคะเดี๋ยวรอดูตัดสินไปอีกสองคดีค่ะหมิ่นประมาทมันมี3คดีศาลมีมูลไปแล้วอีก1ก็มีอีก คดีมันไม่จบแน่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือทำใจร่มๆอีก10 กว่าวันก่อน
ทำใจล่มๆทำใจล่มๆค่ะ
มีเจ้าหนี้คนอื่นๆมาขอคำปรึกษาไหมคะพี่ลูกหมี
เจ้าหนี้ ทีมเจ้าหนี้ก็คุยกันตลอดเวลาค่ะแต่ว่าที่มัน มีตลอดเวลาปีครึ่งเนี่ยค่ะก็คือไปไหนก็จะมีคนบอกว่าเขาก็โดนยืมโดนยืมซึ่งแบบ มันเกิน50คนแล้วอะที่คนมาเล่าให้ฟังว่าเขาก็โดนไปไหนก็โดนซึ่งลูกหมีก็บอกความจริงว่าลูกหมีพูดความจริงอยู่แล้วใช่
พอทราบเป็นข้อความค่ะว่ารวมย
ยอดจริงๆคนที่ฟ้องดำเนินคดีมีไม่กี่คนเพราะว่าเหมือนเจ้าหนี้เขาไม่อยากดำเนินคดีก็เหมือนปล่อยให้หมูให้หมาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่า คนที่ไม่ดำเนินคดีเนี่ยอีกก็อีกเยอะค่ะใช่ อย่าง เอกสารนะคะที่อยู่บนศาลอย่างเงี้ยเราก็จะมีเจ้าหนี้ที่แบบ6 ล้านอย่างเงี้ยค่ะ300,000 500,000อันเนี้ยที่เขาส่งมาให้ลูกหมีอันเนี้ยลูกหมีก็ยื่นเอกสารเป็นสำนวนให้ศาลเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเขาเห็นสัมภาษณ์วันนี้แล้วมีการโพสต์อะไรอีกลูกหมีทำยังไงดีคะ
โพสต์เลยค่ะโพสต์เลยโพสต์เลยค่ะอยากโพสต์อะไรก็โพสต์มีเงินเติมเน็ตหรือเปล่า
เออ
อยากจะบอกอะไรกับ จำเลยบ้างคะ
ก็ เหลือเวลาอีก10 กว่าวันนะคะค่ะก็ถ้าไม่ติดต่อมาก็ไม่เป็นไรค่ะก็ดำเนินคดีไปจนสุดทางค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
แซ่บมากแม่
ลูกหมีค่ะ